โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็วันนี้ครับเป็นเวลาตอนกลางคืนเนาะวันนี้มี meeting กันนะครับผมที่พิษณุโลกนะจัด meeting ประจำปีนะพิษณุโลกสายบันเทิงสายบันเทิงวันนี้ก็ไม่ได้เอาบิ๊กไบค์ไปนะครับแต่ว่าวันนี้เอารถยนต์มาพอดีว่ารถมอเตอร์ไซค์เอาจอดไว้ที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าบรรยากาศ meeting จะเป็นไงกันบ้างนะก็หวังว่าคงมีบิ๊กไบค์เยอะนะอยากเห็นบิ๊กไบค์วันนี้ ไม่ได้ขับบิ๊กไบค์มาเกือบเดือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูสักหน่อยโอเค เอาฮะตอนนี้เราก็ เดินทางเข้ามาที่ลานท่าข้าวแล้วนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ยที่อยู่พิษณุโลกมาเนี่ยไม่เคยมาเลยนะแถวเนี้ย โอ้แล้ว บิ๊กไบค์เขาจอดแถวไหนกันวะนะ โอ้นี่โซนจอดรถมอไซค์นะโอ้นี่ บิ๊กไบค์จอดตรงนี้กันนะเห็นไหมโอ้เพียบเลยบิ๊กไบค์ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถยนต์ก่อนนะนี่ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงลานท่าข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วเชี่ย นี่พิษณุโลกมีที่แบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โห นี่อยู่พิษณุโลกมา 4-5 ปีเพิ่งรู้ว่ามีที่แบบนี้ด้วยโอ้โหแม่งขอดูลานสเก็ตหน่อยดิเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยลานสเก็ตเป็นที่เลยท่านผู้ชมโอ้โห นี่ฮะ อุ้ยโอ้โหอยู่พิษณุโลกตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วย นี่ฮะ ไอ้ยา ไอ้ยา ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะฮะ อ๋อตรงนี้ก็เป็นลานสเก็ตเหมือนกันนะนี่ เฮ้ยเดินทางไหนดีวะเราเอ้ยเราต้องเดินในงานในจังหวะนี้ อะไรมันนี่อยู่พิษณุโลกตั้งนานทำไมไม่เคยมาที่แบบนี้ อ๋อแต่ได้ยินเมื่อกี้ฮะว่าข้างในนี้เขาไม่ได้ขายแอลกอฮอล์นะแต่ว่า เดี๋ยวผมจะยังไม่เดินเข้าไปในงานแล้วกันจะเดินไปที่เขาจอดบิ๊กไบค์กันดีกว่าเนาะ อ้อมมานี่อ้อมมานี่อ้อมมานี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วครับว้าวนี่ครับผมนี่ โซนจอดบิ๊กไบค์ครับผม เนี่ยก็จะเป็น เยอะเหมือนกันนะโอ้เสียดายเสียดายครับผมวันนี้ไม่ได้เอา บิ๊กไบค์มาเขาผมวันนี้เอารถยนต์มา เสียดายเสียดายมีคนที่เรารู้จักหรือเปล่าวะตอนนี้ยังไม่เห็นคนที่เรารู้จักครับแต่ว่ามี รถนี่ฮะที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้ก็เป็น R6 เลยครับผมนี่ R6 R6 ครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้โหตรงนี้ไปตรงนู้นเนี่ยให้ดู ให้ดูให้ดูนี่โอ้โห นี่มัน มอเตอร์โชว์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโอ้โห นี่คือ สายบันเทิงพิษณุโลกครับผมนี่มาจากหลายกลุ่มอะแบบ จัดปีละครั้งครับรวมตัวครับโอ้โหแม่งเยอะจัดเลยว่ะ โอ้โหยังไม่สุดยังไม่สุด โอ้โห โอ้โหเรื่อยๆฮะโอ้โหนี่ R3 นี่คันนี้แต่งจี๊ดมากครับผมโอ้โหเยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆ เยอะจริงๆเดี๋ยวถ่ายดูรวมๆก่อนนะ นี่ BM ก็มีฮะ Touring ฮะโอ้โหนี่ครับผม โอ้โหให้ดูมุมสูง โอ้โหนี่คือ เยอะ50 คันได้ผมเนี่ยน่าจะเกินมั้งเนี่ย เยอะจัดเลยนี่ เอ้านี่ตอนเจอคนรู้จักแล้ว
มานานแล้วเนี่ย
หมดนี่ประมาณสักกี่คันได้เนี่ย
อุ้ยนับปะล่ะเดี๋ยวผมนับแล้วผมจะมาบอก
จะนับจริงอะ100 คันถึงไหม
ผมว่าถึงวะเพราะแถวนี้ก็20
เนาะ
กว่า20 30แล้ววะ
เฮ้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราขอเดินถ่ายก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยว มาไล่ดูคันจี๊ดๆมีหรือเปล่าฮะจะมีคันไหนเข้าตากรรมการหรือเปล่าจังหวะนี้ โหผมเป็นสายสปอร์ตนะขออนุญาตถ่ายแต่พวกสปอร์ตนะผมนี่ฮะ คันนี้จี๊ดมากครับ R3 ของใครฮะนี่สติ๊กเกอร์แบบอารมณ์ racing มากเลยโอ้โหคันนี้ คาร์บอนครับผม เฮ้ย นี่ฮะลาย HP4 โอ้โห CDR นะมันยอดจริงๆครับผม นี่ฮะ R6 เอ้ยไม่ใช่ ZX6 ก็มีฮะนี่ เนี่ยทิ้งขยะซะแล้ว <laughs> ไม่ใช่แซว ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนโอ้โหนี่ฮะ CBR 1000นะผมโอ้โหนี่ฮะ คันที่เราตามหาตัวจี๊ดฮะ R1 ฮะ R1 ก็มาผมนี่ฮะ R1 นะผม R1 ฮะนี่อาจจะมืดๆไปหน่อยก็เพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อกล้องดีๆครับผมนี่ฮะ ผมตอนนี้เขาก็กำลังทำการจัด กิจกรรมนะนี่มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับเวลามี meeting แจกนู่นแจกนี่แจ้งกำหนดการใครจะออกทริปอะไรรวมกลุ่มประจำปีอะไรไหมอะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับผมก็ข้อดีของการมี meeting ฮะผมว่าหลายคนจะได้มาพบเจอกันนะหลายคนขับบิ๊กไบค์คนเดียวเนี่ยอาจจะเหงาได้นะแล้วก็ บางคนเนี่ยขับรถรุ่นเดียวกันหรือว่าใครมีปัญหารถ ต่างๆเนี่ยจะได้มาแชร์กันนะว่าใส่ตรงนั้นตรงนี้ดีไหมใส่อะไรดีบ้างอะไรประมาณอย่างนี้เนาะนี่ฮะ ก็ได้มิตรภาพใหม่ๆเพิ่มด้วยครับนี่ฮะ แล้วใครก็เพิ่งมาอีกครับผมนี่ฮะ ฮะ
รูปหรือวิดีโอ
เราเจอคนรู้จักครับผมนี่ฮะเพิ่งจับฉลากได้อะไรนี่
<laughs> ถุงมือครับ
เฮ้ยแกะเฮ้ยยังไม่ได้แกะใช่ไหม
ยังไม่ได้แกะพี่
โหยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้แกะผมก็ไม่รู้เหมือนกันยี่ห้ออะไรนะพี่
โอ้เอาเรื่องให้ถุงมือด้วยโอ้โหโชคดีโชคดีว่ะ
ครับพี่